พาผู้ไปรัวลิ้น
พอแบบสนิทกันมากขึ้น เริ่มสู้
อยากเห็นความแสบนั้นหน้าไหนลองยื่นหน้าใกล้ๆสิจะสู้หรือเปล่าวะ
เวอร์ชันเมื่อก่อนที่ยังไม่สนิทมาก
ก็จะแบบ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันเนี่ย
ปะ คิดว่าส่วนไหนของแต่ละคนที่มองเนี่ยตรงไหนเซ็กซี่ที่สุด
ต้นขาครับ
โอ้ต้นขาด้วย
อยากมีต้นขาเหมือนน้องอะไรเงี้ยซึ่งเราเป็นคนขาเล็กอยู่แล้ว เราอยากมีขาที่มีกล้ามเนื้อเหมือนน้องอะไรเงี้ยขาเราก็เนียนด้วยพูดได้ไหมพูดได้บอกว่า
ได้ไม่เป็นไรเรา
น้องผิวดีน้องผิวดีปากน้องก็ดูแบบเต็มเต็มมาเต็ม
หน้าจุ๊บใช่ไหมหน้าจุ๊บใช่ไหม
หยุ่มนะหนูหยุ่มนะ
ใช่ไหม
หยุ่มนะหนูหยุ่มนะ
โอ้ย
ไม่เก่งเลยไม่เก่ง
นอกซีนหรือว่าในชีวิตจริง มีการกอดให้กำลังใจกันบ้างไหม
มี
ตลอดเลย
มีบ่อยเลยครับผมไม่ออกมาซบไหล่เลย
อุ้ยแม่ค่ะคุณผู้ชมส่ง SMS มาค่ะว่าอยากเห็นให้กอดกันดูนิดนึง
อ่ะ เอาฝั่ง
ก่อนเนาะ
ก็
โอ้ยมอบพลังมอบพลังสองคนนี้คบกันจริงหรือเปล่าคะ
ก็